ก็อร่อยนะครับ
สวัสดีครับช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ
มีลูกชิ้นให้เลือกหลากหลายมากมายเลย
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ
คุณ แม่ค้าคุณพ่อค้าที่
FC นะครับ มาชมบรรยากาศตลาดค้าเนื้อสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ทำก๋วยเตี๋ยวขายโอ้โห ทำได้เลยครับ ของเรามีลูกชิ้นแพ็คด้วยนะครับแล้วก็มีปลาเส้นกระจายเยาวราชด้วย
ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ทำจากเนื้อปลานะครับ
มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับนี่ร้านนี้ร้านแรกเป็นร้านโอมาชาริฟนะครับนี่ครับ
แล้วตัวปลาเส้นเยาวราชของเราตัวนี้ก็ใช้ 910 กรัมครับมี 6เส้นเนื้อเนียนๆไม่มีเปื่อย
นี่ร้านก็จะเป็นร้านฟาติมานะครับ
ปลาก๋วยเตี๋ยวได้เลย
ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับพาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับบรรยากาศ
ตัวลูกชิ้นแพ็คของเราก็มี ครึ่งกิโล แพ็คนึงครึ่ง
เปิดตลาดค้าเนื้อสัตว์นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ คือตลาดไทครับผมนะครับ ติดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผม พบกับตลาดค้าเนื้อสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับนี่ครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ มาชมบรรยากาศช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ
เป็นกลิ่นสอดไส้ชีสก็มี
พบกับตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่ที่สุด
ชีสก้อน ก็มี
เยอะที่สุดและถูกที่สุดนะครับนี่ครับ
ชีสหมูก็มี ตัวสินค้าของเราก็จะเป็นตัว
กิโลละ 160 บาทครับผมนะครับ
เต้าหู้ชีสนะครับ
เนื้อวัวสดๆสวยๆนะครับนี่
ตัวนี้จะอยู่
ดูความสดความสวยของเนื้อนะครับ บรรยากาศติดแอร์เย็นฉ่ำนะครับนี่ครับ มันเหลืองนะฮะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น สันนอกสันในหรือว่าเสือนะครับเสืออันนี้เป็นเสือนะครับผม ติดมันนะครับเนี่ย เสือร้องไห้ ราคาครับโลละ190 บาทครับดูบรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่ที่สุด สดที่สุดนะครับเนี่ย แล้ววงเล็บถูกที่สุดนะครับผม ดูความสดความสวยของเนื้อครับผมนี่ครับ สุดยอดมากครับร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับในเพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมนะครับ ร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ขอเชิญแวะได้นะครับ ที่ตลาดไทนะครับ ตลาดค้าเนื้อสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ติดแอร์เย็นฉ่ำนะครับนี่ บรรยากาศตลาดค้า เนื้อสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมูนะครับ เนื้อเป็ดเนื้อไก่มีทุกอย่างครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับ วันนี้ช่องอ้วนมาลีสตอรี่ก็พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับมาชมบรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับ และวงเล็บถูกที่สุดด้วยนะครับ ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุด สดสะอาดปลอดภัยนะครับ ดูความสดความสะอาดความปลอดภัยนะครับระบบ พูดง่ายๆว่า เป็น ทำเป็นเหมือนห้างนะครับเป็นห้างติดแอร์ เป็นตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้วครับเราวงเล็บถูกที่สุด เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ท่านใดต้องการเนื้อวัวนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไทร้าน บิ๊กบูฟาร์มนะครับยินดีต้อนรับนะครับ สายเนื้อต้องมานี่เลยนะครับสายรับก้อยซอยจุนะครับขอเชิญได้นะครับสายรับก้อยซอยจุเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับขอเชิญได้นะครับ ต้องการเนื้อสดๆสวยๆนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผม ช่องอ้วนมาลีสตอรี่อันนี้เป็นเครื่องในนะครับ ดอกจอกดอกแหนนะครับผ้าขนหนูผ้าคีริ้วนะครับ ราคาถูกมากอันนี้เป็นเพี้ยครับผม เพี้ยอันนี้เป็นเศษเนื้อครับ120 บาท อันนี้เป็นเนื้อติดมันนะครับ เนื้อสดๆสวยๆนะครับ ร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับ นี่จะเป็นเนื้อหั่นแล้วก็มีนะครับ หั่นแล้วก็มีนะครับ กิโลกรัมละ190 บาท สดด้วยสวยด้วยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ มีใบรับประกันใบรับรองใบ GAP นะครับใบรับรองจากกรม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแล้วก็กรมปศุสัตว์นะครับ สดสะอาดปลอดภัยจากฟาร์มนะครับ ดูราคากันครับ170 บาท170ครับผมอันนี้190นะครับ เนื้อสดๆสวยๆครับดู สายเนื้อนะครับ ขอเชิญได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ใครต้องการนะครับเนื้อสดๆสวยๆนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับที่ ตลาดไทนะครับร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับจำหน่ายเนื้อวัวนะครับ สดสะอาดและก็ปลอดภัยนะมีใบรับประกันใบรับรองใบ GAP นะครับจาก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมปศุสัตว์นะครับ รับประกันความ สดสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็วงเล็บ ถูกด้วยนะครับนี่ นี่เป็นผ้าขนหนูครับผม ผักคีริ้วครับผมนะครับนี่เป็นไส้ครับผมไส้อ่อนไส้แก่นะครับนี่เป็นเครื่องใน เป็นปอดเป็นตับเป็นปอดนะครับ
พี่ค่ะเนื้ออะไรคะ
เป็นกาก ของสดนะครับ นี่จะกลุ่มมากนะ อันนี้ลวกแล้วครับผม กิโลละ80 บาท ถูกมากเลย ลวกแล้วเรียบร้อยครับผม อันนี้เป็นติดมันนะตัวนี้ นี่ เนื้อติดมัน มันเหลืองอร่ามาก อันนี้เป็นปากหนามครับผม กิโลละ130 บาทปากหนาม ย่าง ดูครับดูมันเหลืองมากนะครับ เนื้อที่ดีนะเนื้อสดๆสวยๆต้องมันเหลืองแบบนี้นะครับรับประกันความอร่อยนะอร่อยมาก สายลับก้อยซอยจู้ต้องนี่เลยนะครับ ของแท้ครับผม สดๆสวยๆนะครับ สดสะอาดและปลอดภัยนี่ที่ดูราคาครับ เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ120 บาท ของแท้ครับผม130 บาท120 บาท นี่150 บาท ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับมาชมบรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดนะครับร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะ ได้ทำคอนเทนต์ที่ดีนะครับให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมนะ นี่จะเป็นน่องลายครับผม น่องลายนะดูน่องลายสดมาก190 บาท น่องลายนี่ก็พูดง่ายว่า หั่นบางๆนะครับหั่นบางๆแล้วก็ จิ้มจุ่มนะสุดยอดมาก ดูครับเนื้อสดมากดูความสดของเนื้อ สดสวยๆนะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับมาชมบรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดแล้วก็วงเล็บถูกที่สุดนะครับ ร้านบิ๊กบูฟาร์มนะครับตลาดไทนะครับยินดีต้อนรับนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับนี่ครับ ดูอันนี้ราวนมครับผม ราวนม80 บาทครับผมราวนม สวยมากราวนมย่าง อันนี้100 เดียวครับผมนี่100 เดียวครับ100 เดียว นี่เป็นเพียนะครับเพีย ครับผม เพียเลือดครับผมนี่ครับเลือด สายลาบก้อยซอยจุลาบตุ่มต้มแซ่บตรงนี้เลย ลูกชิ้นก็มีนะครับลูกชิ้น เนื้ออย่างดีนะของแท้นะครับ ลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นเนื้อนะครับร้านบิ๊กบูฟาร์ม เนื้อติดมันนะครับผม หัวสึก220 บาท นี่กิโลละ160 บาทสวย เนื้อสดๆสวยๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะสดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแล้ววงเล็บถูกด้วยนะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ